สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆชาวเกษตรครับ เมื่อนี้ที่พามา เบิ่งการตัดแต่งยอด ฟักทองครับ เตรียมผสมเกสรครับ ตัดแต่งยอดแบบโหดๆนะครับ จะเป็นการ ตัด ยอดแขนงครับ ยอดแขนงยอดตะขาบครับ เราจะปล่อยออกมาให้มันได้ ขอหรือสองขอครับ เพราะว่าให้เป็นฐาน พยุงเถาหลักครับบ่ให้เขาพลิกโตครับบ่ให้เขาปีน แบบ นี่แหละครับ อันนี้คือ ล่มมาเขาบ่ทันได้แต่งครับ เถาเขาก็จะพลิกแนวนี้ครับ เขาก็จะได้มากับเถาลงมาครับ แล้วก็ ปล่อย เครือตะขาบครับนะพอเขาพลิกแล้วรากเขาจะบ่แทงลงดินนะครับ รากเขาจะ ไปอีกในทิศทางหนึ่งครับ เขาจะหงายขึ้นแล้วเขาจะบ่แทงลงดินเลยเขาก็ต้องมาแต่งออกไปดึง กิ่งแขนงครับ ดึงกิ่งแขนงออก หรือบางคนถ้ามันหลายหลายก็ปล่อยเลยครับ แต่ผมนี่บ่หลายครับ ผมก็เลย ก็เฮ็ดไปนำครับ เดี๋ยวผมสิ พามาเบิ่งนะครับ ว่าผมเฮ็ดวิธีแบบใด แต่ ปีแรกที่ผมปลูกผมตัดแบบโหดเลยครับ <laughs> พอตัดแบบโหดแล้ว รากไอ้เถาใดที่เขามีราก ที่แท่งออกมาได้ลงดินได้ก่อนเขากะโดนลมแล้วเขาก็จะบ่เป็นหยังครับ แต่รากใดที่ แท่งลงดินยังบ่ได้แล้วลมมาก่อนนี่คือ เขาจะไปอย่างซี่ครับ เขาจะพลิกไปเลยครับ หมุนไปเลยนะครับ อันนี้ พอเขามาแต่งรอบนี่ผมแต่งรอบที่3มาเลยครับ ผมแต่งรอบแรก เหมือนผมจะเอาไว้ ปล่อยเถาหลักออกมา ผมจะตัดออกแล้วบานนี้ รอบที่2เขาขึ้นมาอีกแขนงขึ้นมาอีก ผมก็จะมานํตัดครับ ยอดอีกยอดหนึ่งที่นี่รอบที่3ครับ รอบที่3นี่ ผมจะเบิ่ง เครือจะมันเครือเอื่นเครือแขนงหรือเครือตะขาบเนาะครับถ้ามันออกจากเถาหลักนะครับ ออกจากเถาหลักนี่ผมจะปล่อยมาประมาณ2ขอครับ สองการใบ สองการใบมาก็ตัดเลยครับ ผมจะตัดเลย ที่แรกเนี่ยผมตัดอยู่ตอน ยอดน้อยๆอย่างที่ครับ ยอดน้อยๆอย่างที่ผมตัดออก เขาก็เลยบ่ทันได้ แข็งแรงเนาะครับ เพิ่นกับพยุงเถาบ่ได้ค้ำเถาบ่ได้นะครับ ผมก็จะมาไล่ตัดอยู่ใน ไอ้ต้น มองต้นเพิ่นครับ ถ้ามียอดได้แท่งขึ้นมานี่ผมก็จะตัดออกเลยครับ ผมเฮ็ดจังซี่ครับพี่กายนี่ ได้ผลนี่นะครับได้ผลวิธี ที่มันบ่บ้าใบครับ แก้ปัญหาได้ครับ แต่ว่าเฮาก็จะเหนื่อยแหน่จักหน่อย ผมก็จะไล่ตัดไปจังซี่ครับนี่ครับ เวลาตัดแล้วครับกะ จะเป็นตะขาบหรือขะแหนงเนาะแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ บางเทื่อผมก็สับสนคือกันบางเทื่อผมก็เอิ้นขะแหนงบางเทื่อผมก็เอิ้นตะขาบนะครับ แต่ผมจะตัดจังซี่ครับ ทุกเถาครับ ทุกเถาทุกยอดครับประมาณ30มื้อนี่แหละครับผมก็จะเริ่มตัดแล้วให้ ไอ้เครือด้านข้างเพิ่นเถาด้านข้างเพิ่นออกมาให้เพิ่นพยุงเถาหลักเพิ่นนะครับ นี่ แบบนี้ครับเขาจะปล่อยไป ขอใบหนึ่งนะครับก็จะตัดเลย นี่มันจะมีหน่วยอ่อนนะครับมีเกสรตัวเมียครับออกมา บ่เป็นหยังครับตัดเลย เพราะว่าเขาเอาหน่วยเดียวอยู่ยอดอยู่แล้ว นี่ครับจะ แบบมันเลยนะครับ <laughs> ตัดเลย ที่แรกก็เสียดายอยู่ครับ พ่อเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่ม ศึกษาจากผู้นั้นผู้นี้ไปนำครับก็ เลยฮู้ว่าเราก็ต้องเอาเถาเดียว บาดนี้ผมก็ตัดแบบโหดเลยปีแรก กะ เขากะไปเลี้ยงลูกดีเด้ครับ ถึงลำต้น สิบ่งามใบน้อยๆ เขากะมีความสามารถที่จะดึงสารอาหารไปเลี้ยง ลูกเขาลูกเดียวที่อยู่ ยอดได้ครับ เพราะว่าเขาบ่ได้แย่งอาหารกัน เถาแต่ละเถาเขาก็บ่ได้ตัดแบบตัดโหดขนาดนั้นนะครับเขาก็ปล่อยเถาไว้อยู่ ปีกายนี่ผมเอาปีแล้ว ติดเถาหลักเลยครับ เหลืออยู่แค่นิดเดียวครับ ลบมานี่พลิกเลยครับปีนี้ก็เลย ปรับเปลี่ยนวิธีใหม่แน่นิดหน่อยครับก็เลยปล่อยเขาออก มาเง่าเติบครับประมาณ1ก้านใบถึง2ก้านใบครับแล้วจึงค่อยตัดครับ ก็ ให้เขาพยุง เถาหลักเข้าไว้ ก็ได้ผลดีครับตอนล่มมานี่ก็จะ ค้ำซ้ายขวาครับก็ ดีอยู่ครับแปลงนี้ได้35มื้อครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ เบิ่งว่ายังบ่ทันได้เต็มที่ครับเพราะว่าปุ๋ยนี่เพิ่งใส่ไป รอบเมื่อกี้นี่ ใส่โคนไปรอบเมื่อกี้รอบเดียวครับแต่ว่าละลายปุ๋ยมานี่ ตั้งแต่ปลูกมานี่สูตร15นี่เพิ่งใส่ไปรอบที่3ครับละลายมารอบที่3ละลายยูเรียมา2รอบ คือ รอบแรกนี่3มื้อ3มื้อ4มื้อครับ ให้น้ำเท่านึงผมกะละลายมากับน้ำเลย รอบนี้กะเพิ่มปุ๋ยปริมาณปุ๋ยขึ้นครับ เพราะว่าเพิ่งใส่ สูตร15ใส่โค่นไปเมื่อกี้นี่ครับ กะ กำลังเขียวกำลังหนาขึ้นครับ แต่ว่าแปลงด้านล่างนี่ เกสรตัวเมียนี่มื้ออื่นจะบานละครับ เขาจะปลูกก่อนกันอยู่ประมาณ 38 39 มื้อครับด้านล่าง เกสรตัวเมียเห็นตุ่มๆนี่ใหญ่หลายแล้วครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการ ตัด เถาแขนงเนาะครับ ตัดยอดที่เฮาคิดว่าเขาจะมาดึงสารอาหารไป หลายเนี่ยครับ ตัดออกเลยแบบโหดๆ ตัดออกทุกเถาทุกเครือครับ เฮาจะไว้ ยอดเดียวครับ ยอดเดียวเครือเดียว แบบนี้เลยครับ ถ้า จั่งใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ ช่องใหม่ๆครับ ช่องคนมักเกษตรครับ ช่วงนี้เฮ็ดเกษตรกะเฮ็ดเกษตรไปครับ เดี๋ยวช่วงใดเข้าฤดูกาลบั้งไฟกะถ่ายบั้งไฟคือกันครับ ถ่ายหลายๆอย่าง ผสมผสานไปครับ ช่องวิถีคนอีสานเนาะครับ อยู่นำบ้านนำท่งไฮ่ท่งนาครับ ก็ต้องเฮ็ดพืชผสมผสานไปนำครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ